มาต่อแผ่น2กันเลยครับ เดินเข้ามาต่อครับซ้ายอีกดอกครับซ้ายซ้ายซ้ายโอ้โหแทงเข่าดอกนี้ครับแล้วก็ซ้ายอีกแล้วครับเมืองไทยไหวไม่ไหวครับไหวไม่ไหวโอ้โดนเยอะจริงๆครับแต่ต้องยอมรับในความทรหดของเมืองไทยจริงๆครับแล้วก็เดินหาต่อครับโดนอีกแล้วครับโดนซ้ายอีกแล้วครับอ้าวทำไงต่อครับเดินเข้าหาอีกแล้วครับเมืองไทยครับเข้าไปเตะครับแล้วทำไงครับโอ้โดนหมัดขวาไอ้หมัดซ้ายครับหมัดซ้ายโอ้โหศอกครับศอกเมืองไทยศอกสองดอกแล้วครับกุหลาบดำนี่มีเป๋แล้วนะครับเอียงแล้วนะครับโอ้ครับนี่ศอกกับหมัดครับแลกกันไปเลยครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับโอ้โหเข่าดอกนี้ครับน่าเกลียดมากเลยครับศอกอีกแล้วครับเป๋แล้วครับกุหลาบดำกุหลาบดำทำไงครับอ้าวคู่นี้ครับใครจะอยู่ใครจะไปครับใครจะทนกว่ากันครับนี่ครับโอ้โหศอกของเมืองไทยน่ากลัวจริงๆครับเอาละครับเดินเข้าหาครับเมืองไทยเดินเข้าหาอีกแล้วครับกดแขนแล้วก็เกี่ยวลงไปครับอ้าวลุกขึ้นมาครับนี่เมืองไทยก็ยังเดินเข้าหาแล้วครับปั๊มแล้วครับปั๊มแล้วครับปั๊มแล้วตีได้ไหมตีได้ไหมอุศอกครับโอ้ตัดลำตัวครับจุกแล้วครับเมืองไทยจุกแล้วโดนครับโดนพายุหมัดของกุหลาบดำแล้วครับโอ้ทำยังไงครับโอ้ยเย็บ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 โอ้หน้าหงายไปเลยครับตอนนี้ก็ไปต่อแผ่น3กันเลยครับ